สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับเจอกันกับผมรอบที่สองของวันนี้แล้วนะครับตอนแรกว่าจะพอดแคสต์และไม่เป็นไรก็เห็นหน้าค่าตากันไปอยู่ในบรรยากาศประมาณสักหกโมงครึ่งนะครับอ่าแต่ก็ท้องฟ้าปิดไปแล้วนะครับฝนตกหนักมากแล้วก็เพิ่งหยุดไปเมื่อสักเกือบเกือบสองชั่วโมงที่ผ่านมาตอนนี้ก็เลยได้ยินเสียงนกเสียงสัตว์เล็กสัตว์น้อยเสียงเขียดเสียงกบเนี่ยร้องกันระงมเลยทีเดียวนะครับขออภัยนะถ้าไมค์ของผมมันจะไม่ตัดเสียงดีสักเท่าไหร่ครับ เอาจู่หัวกันมาเราจะพูดถึงเรื่องราวของฟรานเชสโกบัญญาย่านะฮะนั่นก็เพราะว่าแน่นอนนะครับความพ่ายแพ้ของเขาที่มีแต่สองพี่น้องมาเคสนะครับในสนามที่ผ่านมารวมทั้งสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสนามที่กำลังจะถึงในอีกสองวันข้างหน้านี้เนี่ย มันก็มีสิ่งที่ต้องได้ตามต่อก็แน่นอนนะฮะว่าถ้าพูดถึงเรื่องราวของ Pecco เรื่องราวของมาร์คเรื่องราวของอเล็กซ์สามคนเนี่ย หลายๆคนก็จะมองไปในในในหลายๆมุมมองนะครับแตกต่างกันออกไปซึ่งการวิพากษ์วิจารณ์ในส่วนของผลงานในส่วนของสิ่งที่เกิดขึ้นในส่วนของปัญหาอะไรต่างๆแลกเปลี่ยนกันก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับอันนั้นผมจะเปิดกว้าง แต่ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการขิงกันการเหยียบการย่ำการถล่มกันเนี่ยอันนี้ก็เพื่อนๆที่ติดตามผมมาตลอดเนี่ยก็จะรู้เจตนารมณ์ของผมใช่ไหมครับว่าผมไม่ปลื้มกับการที่จะมีใครสักคนหนึ่งมาด่านักแข่งคนไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าผมเห็นเนี่ยผมก็จะบล็อกจะแบนไปผมผมไม่ชอบแบบนั้นนะฮะแต่นั้นก็คืออยากจะให้พวกเราเนี่ยอยู่กันด้วยเหตุด้วยผลด้วยความเป็นผู้ใหญ่หน่อยไม่ใช่ว่าสาดโคลนเหยียบย่ำด่ากันแบบเออพอชมคนนี้ปุ๊บแล้วก็ไปด่าอีกคนนึงอะไรเงี้ยอันนั้นไม่น่ารักนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีหน่อยอ่ะคลิปนี้นะครับผมพูดถึงเรื่องราวของความพ่ายแพ้ของ Pecco ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องได้วิเคราะห์กันไปแล้วก็ในสนามอาร์เซนนะครับที่กำลังจะมาถึงในเนเธอร์แลนด์อีกสองวันข้างหน้าเนี่ย เพื่อนๆบางส่วนก็จะมองก็จะเรียกว่ารอนะครับว่า Pecco จะแก้มือได้หรือเปล่านะฮะในขณะที่บางคนอาจจะบอกว่าน่าจะยากอยู่ไหมเพราะว่า สนามไหนที่เขาเคยแข็งแกร่งเนี่ยพอมาในตอนนี้กลายเป็นว่ามีจุดอ่อนหมดเลยกลายเป็นว่าไม่มี อาวุธในการที่จะไปต่อสู้ไปโจมตีในขณะที่คู่แข่งคนสำคัญนะครับสองพี่น้องมาเคสนั่นแหละไม่ใช่ใครอื่นไกลหรอกเนี่ยก็มีแต่ความนิ่งความเนียนมีแต่อะไรที่มันเป็นใจไปหมดเลยอย่างเนี้ย นะครับถ้าเป็นมูเจโร่นะครับเข้ามาถึงที่นี่ในฐานะของแชมป์เก่าสามปีติดเนี่ยนะครับแข็งแกร่งเหลือเกิน แต่ทุกคนได้เห็นนะครับว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในมูเจโร่นั้นเกิดอะไรขึ้นครับแม้เขาจะสามารถ qualify ได้ดีนะครับตามหลังมาแค่เสี้ยววินาทีนะครับแต่พอการแข่งขันทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์แบบก๊อปปี้โมเดลเดิมเลย ยิ่งซ้ำร้ายนะครับในวันอาทิตย์นั้นเขาไม่ได้พ่ายแพ้ให้แต่เพียงสองพี่น้องนะครับยังมีตัวละครนะครับแทรกกลางเข้ามานั่นก็คือหนึ่งอิตาลีครับก็คือดิกเจีย เห็นไหมฮะ แล้วก็มากมายหลายปัญหาที่ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังอีกทีหนึ่งแต่นะครับพอถึงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นี่คืออาร์เซนสนามที่มีความทรงจำดีๆกับเขามากมายทุกคนเห็นรอยสักที่อยู่ตรงแขนไหมครับนั่นก็คือเป็น layout ของสนามซึ่งเขาสักมันก็เพื่อที่จะได้ให้รำลึกถึงว่าที่นี่คือสนามแรกที่เขาชนะในรายการ จี พี หรือว่ารายการชิงแชมป์โลกเนี่ยครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับเขาก็เลยเป็นเป็นสนามที่ถนัดเป็นสนามที่ชอบแล้วก็เป็น moment ดีๆที่เกิดขึ้นก็เลยลงทุนไป มีรอยสักเป็น layout ของสนามกันไปเลยเนี่ยแล้วก็สามปีติดด้วยนะครับที่ประสบความสำเร็จมาตรงนี้ก็จะเหมือนกับมูเจโร่เลยใช่ไหม แฟนๆของ Pecco ในส่วนหนึ่งก็คงจะคาดหวังว่า ก็คือต้องยันให้ได้นะยังไงก็แล้วแต่ต้องต้องเรียกว่ากอบกู้ ความมั่นใจของตัวเองให้ได้ในที่นี่อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สนามนี้ก็จะมี character ที่มันอาจจะแตกต่างจากใน มูเจโร่ชัดเจนเลยคือมูเจโร่เป็นยังไงอันนี้ผมผมยังไม่ได้คุยเยอะนะครับเรื่องของการทำความรู้จักสนามขอยกยอดเป็นพรุ่งนี้นะหรืออาจจะเป็นเช้าวันศุกร์นะครับ ที่ผมบอกสั้นๆแต่เพียงว่ามูเจโร่เป็นแบบไหนอาเซนจะตรงกันข้ามทุกสิ่งอย่างเลยนะครับเอาเป็นน้ำจิ้มตรงนี้ก่อนอ่าทีนี้ย้อนกลับมาที่ Pecco นะครับเขาก็พยายามทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่จะทำได้แล้วนะครับอ่าแต่ด้วยความที่คู่ต่อสู้ต้องยอมรับว่าแข็งแกร่งไม่มีจุดอ่อนเลยนะฮะ เลยทำให้เขาเอง ยิ่งพยายาม ความกดดันมันก็พยายามสลัดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปมันก็มันก็ไม่สามารถจะจะสลัดตรงจุดนั้นลงไปได้ความเห็นของสองนักแข่งที่เป็นคู่ต่อสู้คนสำคัญของเขาก็น่าสนใจนะครับ อาอาจจะไม่ใช่ความคิดเห็นที่ยืดยาวอะไรนักแต่มันก็เอ่อเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคือในฐานะที่ของนักแข่งเองเขามองกันยังไงในในฐานะเขาไปสู้กันแบบแบบ กระชั้นชิดเนี่ยใช่ไหมครับ ส่วนของเพื่อนร่วมทีม Marc Marquez ก็บอกว่า Pecco เนี่ยก็ทำแบบว่าก็เร็วสุดนะก็เร็วมาจริงๆในสุดสัปดาห์เนี่ยเห็นไหมก็เขาก็ตาม Marc Marquez ในรอบ qualify มาเนี่ยแค่เสี้ยววิจริงๆนะครับแต่การแข่งขันมาร์คก็บอกว่าเห็นได้ชัดนะครับว่า Pecco เนี่ยผลักดันแบบว่าเกินไป นะครับผลักดันแบบว่าอย่างหนักเลย ดังนั้นนะครับในช่วงท้ายๆเนี่ย ยางของเขาก็เลยจะหมดลงไป ในส่วนของนั้นแต่มันก็เป็นสิ่งที่เขาต้องทำอยู่แล้วมาร์คก็บอกนะครับหมายถึงว่าการต่อสู้การผลักดันเนี่ยเขาก็รู้ว่า Pecco เนี่ยก็พยายามพยายามทุกสิ่งอย่างที่จะค้นหา setting ของตัวเองให้ได้ แล้วก็ดิ้นรนแล้วเขาก็ทำได้ดีนะฮะเพียงแต่ว่า พอในการแข่งขันเนี่ยเขาใช้ยางมากเกินไปในในในช่วงแรกๆนะครับพอช่วงท้ายๆมาก็เลยเลยเจอปัญหาเรื่องของการยืนระยะเรื่องของอะไรแล้วก็มาเจอดิกเจียแซงไปในช่วงท้ายๆเกมเนี่ยนะครับนั่นก็คือเป็นความคิดเห็นของผู้ร่วมทีมแต่เขาก็ยังมองนะครับมาร์กยังมองว่า Pecco เนี่ยโดยรวมเนี่ยก็มีมีความเร็วตรงนั้นกันอยู่นั่นหมายความว่า Pecco ก็คงจะเรียกว่ายังยังไม่สามารถที่จะจัดการใน race ยาวๆได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการ qualify เนี่ยอย่างน้อยๆก็คืออาจจะเป็นมุม มุมบวกนะครับมุมเดียวนะฮะที่ที่ทำให้พอที่จะใจชื้นขึ้นมาได้ว่า เอาโอเคละก็ยังคงสามารถที่จะการันตีได้ว่าถ้ามาร์คสตาร์ทตรงนี้ Pecco ก็จะตามมาติดๆอะไรอย่างเงี้ยแม้จะไม่ได้ขึ้นหน้าได้อันนี้ถ้ามองมุมบวกก็คือตรงนี้นะครับ คือเขายังคงคงเป็น นักแข่งที่ที่พร้อมที่จะมี grid start ที่ดีงามได้ประมาณนั้นนะ แล้วก็อีกคนนะครับฟาบิโอ ดิจานาโดดิโอนะครับดิเกียผู้ซึ่งดับฝัน Pecco นะครับด้วยการปล้นโพเดียมไปในช่วงท้ายๆเกมจริงๆเนี่ย ดิเกียก็บอกนะครับว่า Pecco เองก็มีสไตล์การขับมีรูปแบบการขับที่สวยงามมากๆนะครับแล้วเขาก็เป็น มาตรฐานของนักบิดของ Ducati มาในตลอดระยะเวลาสี่ปีเนี่ยอาจชัดเจนนะครับว่าเขาก็เป็นนักแข่งที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในในรอบสี่ปีของ Ducati ใช่ไหมนะครับแล้วทีนี้เขาก็สังเกตดูว่าดิเกียก็มองว่า Pecco เนี่ยชัดเจนนะครับว่าเขามีปัญหากับการ setting รถ นะฮะเขาพยายามที่จะดิ้นรนเพื่อเจอตรงนี้ แล้วทีนี้นะครับ เรื่องของ ความแข็งแกร่งจุดจุดเด่นของเขาจุดแข็งเขาคือการเบรก แต่ดิเกียก็มองว่าพี่เกปิ๊กเป๊ก Pecco นะมีปัญหากับการเบรกพอมีปัญหากับการเบรกคือเซตรถไม่ลงเซตการเบรกไม่ลงตัวเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเขาไม่มีอาวุธไปต่อสู้เลย นะครับดิเกียมองแบบนั้นพอไม่มีอาวุธปุ๊บเนี่ยนะครับ เรื่องของแล้วแล้วสนามที่นี่เนี่ยมันมัน เวลาคุณจะต้องต่อสู้กับช่วงท้ายๆนะครับคือยางมันใส่มาหมดก็คงจะสอดคล้องกับสิ่งที่มาร์คบอกว่าไปผลักดันในช่วงแรกๆเนี่ยพอช่วงท้ายๆเนี่ย ยางคุณก็จะไม่มีระดับการยึดเกาะที่ที่มันดีนักใช่ไหมฮะพอยางมันยึดเกาะไม่ดีมันก็จะเบรกไม่ดีด้วยนะทุกคนอันนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันใช่ไหมครับอ่า ก็คือการเบรกเนี่ย โดยเฉพาะในในสนามที่ที่ทุกคนทราบดีว่ามันลงเนินหรือว่ามันลาดเอียงเนี่ยนะฮะถ้ายางมันไปแล้วนะครับมันจะกลับบ้านเดิมแล้วเนี่ยนะมันก็เวลาชะลอความเร็วเวลาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้ดี ตอนนั้นนะครับเพื่อที่จะ save นักแข่งก็ต้อง ชะลอความเร็วลงซึ่งคำว่าชะลอความเร็วลงหมายความว่าคุณก็ช้าลงนั่นเองใช่ไหมฮะ ตรงนี้นะครับดิเกียก็มองว่าเป็น สิ่งที่ Pecco นะครับขาดหายไปคือไม่มีอาวุธจะต่อสู้หมายถึงว่าจุดแข็งคือเบรกอ่ะ พอเบรกไม่ได้นี่ก็คือจบเลยแล้วเขาก็บอกว่าเขาสังเกตเห็นนะครับว่า Pecco เนี่ยมีปัญหา เขาก็วิ่งตามไปก็เลยกลายเป็น จุดที่เขาสามารถใช้โจมตี Pecco ได้ประมาณนั้นนะครับอีกคนหนึ่งผมลืมไปนะครับมาโกเบเชกี้ครับอันนี้ก็เป็นเพื่อนซีของ Pecco เลยนะครับเบเชกี้นั้นก็บอกนะครับว่า Pecco แม้ว่าจะเรียกว่ามีช่วงเวลาที่ยากลำบากในตอนนี้นะฮะแต่เขาก็ยังคงมีความแข็งแกร่งเสมอนะครับเมื่อมองในภาพรวมเขายังเป็นนักแข่งในกลุ่ม top ห้าอยู่ตลอด นะครับแล้วก็มั่นใจว่าเพื่อนคนนี้นะครับจะสามารถที่จะเรียกว่าอยู่ในระดับของความแข็งแกร่งนี้ไปได้นะครับก็มีความเชื่อมั่นในตรงนี้กันไปนะเอานะครับนี่ก็คือเป็นเป็นเป็นมุมมองของสามนักแข่งนะครับที่มองกันเข้าไปแต่ทีนี้นะครับมุมมองของผมแล้วก็มองยังไงกันบ้างสิ่งที่เขาพยายาม ก็คือในเรื่องของการเบรกที่ดิกเกียบอกนั่นแหละฮะว่ามีการเอาจานเบรกสองแบบเนี่ยมานะฮะก็คือแบบ ไซส์มาตรฐานก็คือสามร้อยสี่สิบมิลลิเมตรเนี่ย แล้วก็แบบ จัมโบ้หน่อยนะครับสามร้อยห้าสิบห้า เพราะว่า ไอ้สามร้อยห้าสิบห้าเนี่ยมันไปใช้งานได้ดีในอารากอนในการทดสอบในการ test เหมือนเหมือนจะมีความมั่นใจ ก็เลยเอานะครับไอ้จานใหญ่นี่มา พอเอามาลองที่มูจิโร่ปรากฏว่ามันไม่ได้ผลฮะ มันไม่ได้ผล ผมอธิบายเป็นภาษาบ้านๆให้ฟังก่อนนะครับสั้นๆว่าจานเล็กอ่าไม่ใช่จานเล็กจานมาตรฐานเนี่ยสามร้อยสี่สิบกับจานใหญ่สามร้อยห้าสิบห้าเนี่ย ศักยภาพมันแตกต่างมันอะไรกันยังไงกันบ้างครับอ่านะฮะทำไมต้องเอามาลองที่มูจิโร่ด้วยนะครับคือโดย basic ทั่วไปจานใหญ่เนี่ยนะครับมันจะตอบโจทย์กับรถที่จะต้องเบรกหนัก อ่ะอย่างมาสามร้อยห้าสิบเบรกเหลือประมาณสักหกสิบแปด เจ็ดสิบอย่างเงี้ยนี่คือเบรกหนักมาก นะ เบรกจนหัวทิ่มหัวตำเลยแต่ในมูเจโร่เนี่ยเบรกบ่อยมากจริงๆนะครับเบรกบ่อยกับเบรกหนักมันมันคนละเรื่องกันนะเพื่อนๆนะครับต้องต้องเอ่อเน้นตรงนี้หน่อย คือถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเบรกหนักแต่มูเจโร่เนี่ยสามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบมาแล้วเบรกเหลือประมาณ เก้าสิบอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ถือว่าหนักครับแต่แต่แต่แค่ได้เบรกบ่อย ได้เบรกบ่อยก็คือมันมันมันลาดเอียงมันชันไงพอมาปุ๊บต้องต้องแตะเบรกก็แตะบ่อยแตะบ่อยแตะบ่อยอย่างเงี้ยใช่ไหมนั่นนั่นก็คือแตะบ่อยแล้วไม่ได้เบรกหนัก แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับที่จะเอาจานใหญ่มาอาจจะมีคนสงสัยเอาพี่ปุ้ยพี่บอกว่า จานใหญ่มันมาตอบโจทย์กับ การเบรกหนักแต่มูเจโร่พี่บอกไม่เบรกไม่หนักแล้วเอามาทำไมก็คือเอามาลองได้ไง นะครับเอามาลองได้ไม่ใช่ว่าจะไปคิดอิงทฤษฎีอย่างเดียวนะฮะตราบใดที่คุณยังไม่ได้เอาวิ่งจริงเนี่ยคุณยังไม่เก็บข้อมูลยังไม่เห็นข้อมูลจริงๆเนี่ย ก็ยังไม่สามารถวัดผลก็เลยเอามาลองพอมาลองก็โอเคถึงได้เชื่อสนิทใจว่ามันไม่ได้ผลนะฮะก็เลย กลับมาใช้เป็นยางอ่าเป็นเป็นเป็นจานเบรกแบบสามร้อยสี่สิบมิลเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นั่นแหละฮะมันมันมันก็ก็มีผลนะตรงที่ว่า เขาผลักดันหนักจริงๆทุกคนก็ได้เห็นนะครับว่านี่ก็คือเป็นเป็นเป็นเจ็ดรอบแรกที่โอ้คุ้มค่ากับการดูมากๆครับเขาก็ต่อสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีถ้าผมมองส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า Pecco ทำในสิ่งที่ที่ควรจะทำแล้ว เขาไม่มีการ ยังไงคือใส่แบบเต็มที่เลยนะครับไม่มีกงไม่มีกักอะไรทั้งนั้นเลย กะว่าจะแลกแบบภาษาถ้าภาษาบ้านเราเรียกว่าเป็นเทหน้าตักไปเลยนะครับโกยไปเลย ไม่ต้องเหลือไม่ต้องอะไรเลยทุบหม้อข้าวหม้อแกงไปเลยพลาดเป็นพลาดล้มเป็นล้มอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าแฟนๆส่วนหนึ่งก็คงอยากเห็นนะครับว่าโอเคคุณก็ใส่คุณไม่ต้องไปประคองหรอกคุณก็ใส่ไปเลยเขาก็ใส่ไปแล้วครับ แต่พอใส่ไปแล้วมันมันยืนระยะไม่ได้นะครับอ่ามันโดนทิ้งไปแล้วทีนี้เขามีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งที่ที่เขาพูดอยู่บ่อยครั้งมากครับก็คือเวลาเขาตามใครเนี่ย เขาจะตามได้แป๊บเดียวอย่างก็ตาม Alex Marquez เขาจะตาม ศูนย์จุดสองจุดสาม ได้แป๊บเดียวแล้วก็ยางมันจะร้อนมันจะมีปัญหาแล้วเขาจะต้องถอยออกไปเขาจะต้องฟีดตัวเองออกไปเพื่อที่จะได้ให้ได้ระยะ แต่ทำไมคนอื่นไม่เป็นล่ะฮะอันนี้คือนั่นแหละฮะมันเป็นคำตอบที่จะต้องไปค้นหา ถูกไหมเพราะว่าข้อมูลก็เข้าไปดูของกันและกันได้นะครับอ่าหรือแม้กระทั่งการคุยกันอะไรกันในทีมเนี่ยมันมันทำได้แหละเพียงแต่นะครับ มาร์กก็จะต้องมีเคล็ดลับอะไรสักอย่างหนึ่ง สิ่งที่แต่แต่ตามจริงจะบอกว่ามันเป็นเป็นเป็นเคล็ดลับแบบที่ไม่ใช่ว่ามาร์คทำได้คนเดียวมันก็ไม่เชิงครับไอ้เรื่องของการวิ่งตามกันเนี่ย คือ ผมว่ามาร์คก็รู้ดีอเล็กซ์ก็รู้ดีนะครับว่าถ้าตามกันตามกันนานๆเข้านะครับห้ารอบหกรอบแล้วแซงไม่ได้สักทีเนี่ยระยะมันก็ต้องยอมปล่อยกันไป ดังนั้นไม่แปลกใจเลยนะครับว่ามาร์คจะไม่พยายามตามก็คือเขาก็ใช้สูตรแบบประมาณว่าเขาก็เสี่ยงในการที่จะบู๊ในการที่จะดุดันก็เหมือนกับ Pecco ทำเหมือนกันครับ เพราะว่าถ้าคุณขึ้นไปได้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณวิ่งอยู่คันเดียวเนี่ยมันย่อมดีกว่าคนที่อยู่ข้างหลังที่รับ dirty air ไป พอรับ dirty air ไปเนี่ยนะฮะคุณก็จะเจอกับเรื่องของ เบรกทำงานได้ไม่ดีพอหรือแม้กระทั่งเรื่องของยางมันก็จะสึกมันก็จะเสื่อมเร็ว นะฮะเห็นไหม คือความร้อนที่มันมันมาจากรถคันข้างหน้าเนี่ยนะครับมันก็จะพุ่งเข้ามาหานะครับรถถ้าถ้าเราวิ่งต่อเขาประมาณสัก ศูนย์จุดสอง จุดสาม จุดสี่ วิ่งไปห้ารอบก็ยังแซงไม่ได้หกรอบก็ยังแซงไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหม อ่าแล้วทีนี้เบรกต่อให้มันรับอุณหภูมิรับอะไรได้เต็มที่นะครับ รับอุณหภูมิได้ก็หลายร้อยองศาประมาณนั้นนะครับกินเวลาต่อเนื่องก็ทดสอบก็ test มาแล้วล่ะ แต่นะครับถ้ามัน มันจำเป็นที่จะต้องทำให้มัน peak ขนาดนั้นไหมมันมันก็ไม่จำเป็นนะ มันก็ไม่จำเป็นนะครับแต่ถ้ามันจะ peak เพราะว่าคุณแซง คุณแซงคันหน้าไม่ได้สักทีเนี่ยนั่นแหละฮะคุณก็จะต้องยอมเปลี่ยนเนี่ยกับ Pecco ก็บอกว่าเป็นเป็นสิ่งที่เขาแก้ไม่ตกเลย ก็คงจะใช่แหละครับคือ ถ้ามีจุดแข็งที่ เบรกถ้าคุณเบรกได้ดีเนี่ย แล้วเวลา คุณไม่มีตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ตรงกันข้ามเลยนั่นคือจุดอ่อนคุณเพียบเลยปัญหาคุณโผล่มาเพียบเลยใช่ไหมแต่ถามว่านะครับใครเบรกได้ดีในช่วงประมาณห้ารอบแรก ผมมองว่าเป็น Pecco จริงๆนะฮะ อ่าผมมองว่าเป็น Pecco จริงๆคือคือเบรกได้ลึกกว่าทุกๆคนเลยเบรกได้ลึกกว่าสองพี่น้องเลยครับในสุดทางตรงโค้งแรกหรือบางจุดอย่างเงี้ย อ่าแต่แต่มาร์คเนี่ยมาทำได้ดีในใน chicane นะฮะแต่ในส่วนของตรงการเบรกหนักเบรกเบรกลึกเนี่ย Pecco ทำได้ดีกว่าแต่ทุกคนครับการไปเบรกหนักๆบ่อยๆเนี่ย ไม่ใช่เรื่องดีกับการวิ่งระยะยาว ถ้าคุณคุณ qualify โอเคไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะแต่ถ้าคุณจะต้องแข่ง sprint สิบเอ็ด สิบสองรอบสิบสามรอบแข่ง race จริงยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่รอบเนี่ยไม่ดี เพราะว่าการที่คุณไปเบรกหนักนั่นหมายความว่าคุณไป เรียกว่าเพิ่มแรงนะครับให้กับยางหน้าเนี่ยเพิ่มทุกสิ่งทุกอย่างนะครับความตึงเครียดอะไรให้มันเนี่ยนั่นก็คือคุณทำร้ายยาง ถึงได้บอกว่าถ้าคุณจะผลักดันถ้าคุณจะเบรกหนักจริงๆเนี่ย คุณอาจจะต้องแบบว่า ใช้ในยามจำเป็นจริงๆแต่ Pecco เนี่ยก็คือเขาต้องเขาต้องทำสไตล์นี้อยู่ตั้งแต่รอบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะในขณะที่มาร์คในขณะที่อเล็กซ์เนี่ยอาจจะได้เบรกหนักอยู่แค่แค่ไม่ถึงนั้น อาจจะเบรกหนักอยู่ประมาณสักสองรอบสามรอบแล้วโอเคอาจจะแซงผ่านขึ้นไปวิ่งแข่งกับตัวเองหรือไม่ได้แซงผ่านก็อาจจะอยู่ในระยะช่องว่างที่ค่อนข้างที่จะห่างห่างเป็นวิอะไรอย่างเงี้ย ถูกไหมครับนี่แหละฮะถึงถึงได้ย้อนไปถึงคำพูดของมาร์คว่า Pecco เขาก็ผลักดันนะครับแต่ถามว่ามันมีช่องว่างที่จะได้เติมเต็มไหมบางคนบอกว่าเขาก็สู้กันแบบว่าหนักหน่วงแล้วจากนั้นไปก็ประคับประคองใช่ครับมันก็ต้องประคับประคองอ่ะอย่างช็อตการดวลกันของมาตินกับ Pecco ที่เซปางเซอร์กิตในมาเลเซียปีที่แล้วก็เป็นประมาณนั้นครับ อ่าอันนั้นก็คือใส่กันหนักมากต่างคนต่างผลักดันสุดท้าย ยางมันก็ไม่ไหวคือทุกคนก็ทราบไงพอมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บมาตินก็ไม่ไล่ละเพราะว่าถ้าผลักดันเกินนี้ล้มไปตรงนั้นในงานเข้าเลย Pecco ก็ถือว่าสบายไปนะครับอ่าเป็นประมาณนั้นมันก็จะมีช่วงเวลาของมันอยู่มันไม่มีนักแข่งคนไหนที่จะมาผลักดันสิบรอบต่อเนื่องนะครับโดยที่บอกว่ายางไม่เป็นอะไรเลยนะฮะไม่ไม่มีทางที่จะเป็นเป็นโมเมนต์นี้เกิดขึ้นได้เขาจะรู้นะครับมันจะมีอะไรบอกหมดแล้วว่าโอเคนะครับเซ็นเซอร์มีไม่รู้กี่ร้อยจุดเนี่ยในรถคันหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของยางของอะไรเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้แรงดันลมยางเท่าไหร่แล้วอุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว แล้วยางมัน degrade ไปเท่าไหร่แล้วต่างๆเขาจะรู้หมดเลยนะครับตรงนี้เนี่ยดังนั้นก็พอถึงช่วงเวลาหนึ่งนะครับก็ต้องยอมปล่อย แต่ถ้าบางทีมันที่บอกว่า มันก็ไม่ใช่ว่านักแข่งก็จะเป๊ะๆเหมือนกับหุ่นยนต์ขนาดนั้นแม้ก็จะมีข้อมูลแม้เขาจะอะไรอยู่เนี่ย หลายครั้งที่นักแข่งพลาดนะครับเพราะว่าลองชั่งใจดูรู้ นะครับว่าผลักดันเกินไปกว่านี้แล้วเนี่ยยางอาจจะอาจจะไม่ไหวแล้วนะแต่ด้วยความที่มันล้อต่อล้อมันแบบ ถ้าแซงไปแล้วเนี่ยอาจจะได้ลุ้นมากกว่านี้อาจจะได้คะแนนที่สวยๆอาจจะพลิกสถานการณ์อะไรประมาณนี้เขาก็ยอมที่จะเสี่ยง ถ้าโชคดีนะครับเสี่ยงไปเสร็จปุ๊บแซงผ่านไปได้หรือว่าแซงแล้วไม่เป็นอะไรเนี่ย โอเคก็พอได้แต่หลายครั้งนะครับพอจะผลักดันปุ๊บ เห็นอาการในรถก็ อาจจะมีสองทางให้เลือกก็คือเฮ้ยอย่าดีกว่าพอแล้ว บอกตัวเอง หรือบอกไม่เป็นไรลุยมันไปเลยตายเป็นตาย <laughs> ล้มเป็นล้มไปประมาณนี้อ่ามันก็จะมีสองทางให้นักแข่งได้เลือกซึ่ง Pecco เองเขาก็เลือกที่จะไม่ไม่ผลักดันตรงนั้นนะครับก็ก็เลยได้คะแนนไปแต่อาจจะเป็นคะแนนที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกไม่พอใจว่าเฮ้ยเคยชนะมาทำไมอ่าเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ นั่นแหละฮะนี่มองในส่วนของผู้บริหารนะครับก็ออกมาบอกนะครับว่าโอเคละนะครับนักแข่งทุกคนก็จะมีช่วงเวลาที่ ต้องดิ้นรนต้องลำบากกันทั้งนั้นอยู่แล้ว นะฮะและเขาก็พร้อมที่จะช่วยนักแข่งอย่างเต็มที่นะครับนั่นเป็นสิ่งที่ Pecco เองจะต้องกลับมาลองเขาเรียกว่าอะไรนั่นก็คือปล่อยผ่านมันไป นะฮะอันนี้ผมเคยวิเคราะห์ให้ฟังในในการเขียนโพสต์ เหมือนประมาณว่าบางทีบางครั้งเวลาคนเราจะจะหลุดพ้นจากอะไรเนี่ยบางทีเราไปแบบ ไป เขาเรียกว่าอะไรนะคือเน้นแบบไม่หนีจากมันฉันจะต้องแก้ให้ได้ฉันจะต้องสู้กับมันให้ได้แบบว่าไม่อะไรเลยเนี่ยบางทีอาจจะเป็นเรื่องกดดันแล้วผมก็เลยคิดทฤษฎีขำๆว่า เราอาจจะต้องอยู่จนชินและชากับมันเลยนะครับ อ่าแล้วบางทีเนี่ยจนรู้สึกว่า ไม่ได้รู้สึกมีผลอะไรกับเราแล้วเนี่ยไอ้ตรงนั้นน่ะ มันถึงจะเป็นช่วงเวลาของเราหรือเปล่า อ่านะครับไม่ว่าจะเป็นการได้รับแรงกดดันนะครับจากสื่อจากอะไรต่างๆจากคอมเมนต์จากนู่นจากนี่จากนั่นคือนักแข่งก็เป็นคนธรรมดานะครับเขาเองก็เล่นโซเชียลเล่นอะไรแล้วเขาเองก็เห็นก็อะไรสมัยก่อนมันยังจะรับรู้เรื่องราวของดราม่าอาจจะขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์อาจจะมีอะไรมาตามนิตยสารอะไรเงี้ยไม่อ่านก็คือจบแต่ทุกวันนี้คุณปิดตัวเองขนาดไหนก็ตามคุณก็ต้องเจอแรงกดดันนั้น อ่านะครับถ้าคิดแบบขำๆนะครับฮาๆหน่อยว่าโอเคนะครับก็มาเลยแบบว่าอยู่กับมันไปเลย เออมองมันเป็นเรื่องบ้าบอตลกอะไรไปก็ช่างนะครับก็คือไม่ต้องไปอะไรมากมายอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะชินและชาของมันเองตอนนี้พอมันไม่ชิน เวลามีอะไรมากระทบหน่อยเวลาทำไมฉันทำไม่ได้เลยวะทำไมแบบว่ามาร์คเร็วกว่าทำไมอเล็กซ์ทำไมไล่ไม่เข้าสักทีวะอย่างเงี้ย คิดย้ำย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดย้ำทำสไตล์ Pecco เขาจะเป็นคนประมาณนี้นะครับอ่าย้ำคิดย้ำทำแบบว่าเขาจะค่อนข้างที่จะมีความละเอียดละออมากอะไรเงี้ยลงรายละเอียดเกินไปอย่างเงี้ยใช่ไหม นะครับแต่ถ้าวันหนึ่งนะครับแบบว่ามันเข้ามาเต็มๆแล้วอ้าวมาเถอะเปิดใจ อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะทำผลงานได้ดีก็ได้นะครับแต่ในตอนนี้มันเหมือนประมาณว่าสลัดไม่ได้ปล่อยวางไม่ได้ ถามว่าการทำงานมันมันจะเป็นสูตรไหนที่มันที่มันจะ เข้ากันที่สุดดีที่สุดมันก็พูดยากเหมือนกันนะครับเราคนนอกมองเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมอย่าง Pecco เองก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วนะฮะในฐานะแชมป์โลกสองสมัยแล้วก็ในก่อนหน้านั้นอีกใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งในปีแล้วอย่างเงี้ย ดังนั้นนะครับเขาเองก็คงจะอยากจะทำซ้ำบางสิ่งบางอย่างที่เขาคิดว่า นี่เป็นสิ่งที่เขาทำในอดีตแล้วมันมันมันได้ผล นะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าเขาดื้อด้านเกินไปหรือเปล่าทำไมเขาไม่ยอมปรับไม่ยอมนั่นไม่ยอมนี่ก็คือมันปรับแล้วล่ะมันทำทุกสิ่งทุกอย่างกันกันแล้วแต่ใช่ว่านะครับเราปรับแล้วเราจะเห็นผลในทันทีอย่าลืมว่าต่อสู้กับใครอยู่และไม่ใช่คนเดียวแล้วมีสองคนด้วยนะครับอย่าลืมว่าในยุคนี้เนี่ยนะครับอะไรต่างๆมากมายก่ายกองประเดประดังกันเข้ามาในส่วนของความกดดันความคาดหวังตรงนั้นตรงนี้ยิ่งไปพ่ายแพ้ใน home race เนี่ยมันก็ย่อมเป็นอะไรที่แบบว่าหนักหนาสาหัสนะครับแล้วก็สนามต่อไปแม้ไม่ใช่ home race เนี่ยทุกคนก็ได้เห็นนะครับว่ามันมีความหมายความสำคัญที่ผมบอกไปเนี่ยดังนั้นแฟนๆก็จะคาดหวังอีกเขาเองก็จะคาดหวังนะฮะทุกคน <coughs> เอานะครับก็หวังว่านะครับผลของความทุ่มเททุกสิ่งอย่างนะครับก็คงจะมีอะไรที่ได้ตอบแทน Pecco กลับมาบ้างนะในสนามที่อย่างบอกไปนะครับว่า character เนี่ยตรงกันข้ามกับมูเจโลในอีกสองวันข้างหน้าเราจะได้เห็นวันนี้วันพุธพฤหัสอ้านะครับวันศุกร์เนี่ยอีก สองสาม วันนะฮะจะได้รู้กันว่า แนวทางจะเป็นยังไงแล้วก็การวางแผนการขับ ที่นะครับวางแผนในการบู๊แหลกลานเลยในช่วงแรกนะครับแต่มันไม่ work เนี่ยพอมาที่อาร์เซนเนี่ยจะใช้แผนเก่าแผนเดิมได้ไหมหรือว่าจะมีทีเด็ดอะไรยังไงกันหรือเปล่าย้ำนะครับโปรแกรมแข่งขันอยู่ในโพสต์ปักหมุด Facebook Fanpage นะหาง่ายเปิดเพจเข้าไปเจอเลยถ้าใน YouTube ที่นี่ก็จะอยู่ในหน้าชุมชนนะครับเข้าไปบันทึกไปแคปหน้าจออ่านให้มันละเอียดเพราะว่ามีข้อมูลที่จำเป็นต้องทราบต้องรู้สำหรับอาเซนในเนเธอร์แลนด์ ที่สำคัญเลยนะครับข้างบนนะฮะมีลิงก์บอกว่าโปรแกรมการแข่งขันฟอร์มูล่าวันที่ออสเตรีย Red Bull Ring แสดงว่าเราจะต้องดูสองจอโอ้คอรถแข่งนะครับถือว่าเต็มอิ่มกันไปเลยผมไม่รู้ว่าผมจะมีโอกาสได้ทำคลิป เอฟ วัน หรือเปล่านะครับจะพยายามนะครับเดี๋ยวผมเสร็จเนี่ยผมจะต้องลงไปกินข้าวก่อนแล้วก็จะอาบน้ำแล้วก็จะกลับขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ ทำคลิป เอฟ วัน หวังว่าจะไม่มี <laughs> อะไรนะครับเรื่องของฟ้าฝนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะเพราะว่าก็ไม่ได้ทำ เอฟ วัน เนี่ยมาหลายวันแล้วนะครับก็มัวมายุ่งแต่กับ MotoGP ตรงนี้อ้าวนะครับก็คงจะไม่ครบหรอกนะครับทุกเรื่องราวของ Pecco ของมาร์คของอเล็กซ์ของ Ducati ของใครก็แล้วแต่นะครับก็ไปเพิ่มไปเสริมกันในคอมเมนต์ได้เช่นเคยนะครับยังไงก็ขอแล้วกันนะครับสิ่งที่ผม คาดหวังจะเห็นนะครับในที่นี่ Facebook ก็ตาม YouTube ตรงนี้ก็ตามเนี่ยนะครับว่าเราให้กำลังใจนักแข่งกันดีกว่านักแข่งที่เราไม่ได้ชอบไม่ได้เชียร์อย่าไปโกรธไปเกลียดอย่าไปอาฆาตอย่าไปซ้ำเติมอย่าไปอะไรกันเลยขอที่นี่ที่เดียวเว้นไว้สักที่นะแต่ถ้าเพื่อนๆจะไปโชว์ power ที่เพจไหนช่องไหนกลุ่มไหนยังไงผมไม่ก้าวก่ายแต่ถ้าพื้นที่ที่ผมดูแลอยู่ขอกันจริงๆนะครับทุกคนนะหวังว่าเพื่อนๆคงให้ความร่วมมือด้วยดีนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ